Mission ที่สองนะครับผม
มา mission ที่สองเดินทางมาสู่ mission ที่สองแล้วค่ะเป็นการจ้องตา จ้องหน้า
สลับกันจ้องหน้าเป็นเวลา1 นาทีใครขับคนนั้นแพ้
โอเคมา เดี๋ยวเราเริ่ม โอ้
ฉีดไหน พี่ฉีดไหนดีๆเนี่ยฉีด
ฉีดแบบมังหยองไว้บอบ
บอกเออ ดีดีดีอ่ะบัง
ยิงไปอยู่กับผม
เอาเข้าบางเลยตัว
บดี ใน
เอายังพี่ มึงทำหน้าให้พี่น้องไหม พี่ก็ดูมันทำหน้าหน่อยที่ เบิ่งมันเห็นหน้าดูออก ทำไม ไม่เห็นแบบลิ้นตายตุกไปดิ ไอ้ตัวนั้น ดีดีดีมักยองยอง
มันตบหัวด้วย
มักยอง <laughs> มากาว่ากา เอออู้ยคิดเนี่ย
เจอ
เสมอดีกว่าพี่เสมอไม่แพ้หรอกมันแข็งแล้วตอนเนี้ย